เฮ้ยเรานั่ง
นั่งครับเดี๋ยว
เออ
กินบุฟเฟ่ต์กินบุฟเฟ่ต์
จำดูไปเพื่อ
ข้างไหนกันเลยจ้า
ระวังเงินไงแล้วนะครับต้อง
ให้ได้กินเพื่อนมาเนี่ย แกดองด้วย
สีแดงเลยต้อง มันยังนะ
ปูผู้ได้ไปขุด
ปูสวไปดิเอาจ้ายังไปรอดนะ เรากินพอได้เลย
เออใส่ปลาเดี๋ยว
จำ
เกี่ยมเนี่ย
โอ้แซ่บบ่เนาะกินปูปูปูหน้า
ปูนาขาเก
เสียบเลยมันเนี่ยโอ้ย
ผ่านการทอดบ่
เสียบนี่เสียบน้ำเลย
เพิ่มรสชาติมันบ่เนี่ย ใส่น้ำปลาให้ซอสไปเลย
เยี่ยม
จังหวะจะเป็น
ข้าวเหนียวจ้ำรู้บ่
ไม่ใช่ซอย
วิถีบ้านๆเด้อ
เดี๋ยวนี้ใบบักขามแล้วเนี่ย
เขาเนี่ยสว
เกี่ยวเปิดเพลง
ของแซ่บอีสานเด้
นั่งกินข้าว
ใครบ่เคยกินก็กินเด้อ ปูซั่วสิขุดได้เลยนี่ เขาขายกันโลละ100ซุมื้อนี่ปูนา
แซ่บๆคุณมาใหม่
ผู้ใดไปขุดออดไปขุดเนี่ย
ครับกับสวครับ
อ๋อ
โอ้ยจะว่าขาแตกคือมันแม่
มาขาจะมุ่งมืด
อันนี้พระเอกมิวสิกเด้นี่ ฝากติดตามเลยเด้อ ตอนนี้ยังท่านได้ลอยอยู่เพราะว่าผมไปขุดปูเขาเข้ามา
จบแล้ว
จบแล้วจบแล้วโอ้ยให้
คนไล่ อันนี้ก็
ก็ไล่ก็คือ
โอ้ยบ่สนใจเลยนะ
เพ่เพ่
เพ่
ไปดูกล้องดี
เออนางเอกกำลังจำดองปู ป้อนด้วยเอง
จำดองปู
ป้อนด้วย
เฮ้ยเอา
โอ้ย
เฮ้ยจำดองปูป้อน สุดยอดแซ่บกินแบบบ้านๆนี่แหละ
โอ้กดได้สดๆเลยเดี๋ยวนี้
น้องใช่เจ้า
คนกับสวน
นี่ตู้เย็น
ทอดเมื่อไปที่ข้างหลัง
ไปคนมันลอยขึ้นมาได้บ่
หานาที
โลละ100
ตัวลอย
เขาขายกันโลละ100
ลอยยี่มาเนี่ยแต่ว่า
ไปขุดเป็นยังไงห่อนบ่สองคนไปขุด
โอ้ยจะมาขาแตกคือเมื่อน้อย
เสื้อสีแดงมาหากินลำบากบ่
หากินลำบากจนขาผม เอาส่วน
เดี๋ยวมื้อหลังขุดไปขายแม่นบ่
โอ้ยนี่นะอาชีพรักเลยนะ คนปูขายนี่ละ
โอ้ยเนาะ
ไม่ต้องเลี้ยงยาก
สาวก้นปูเสียมตัวยากกว่านี่ มาแต่มีหู
หายากนี่